สวัสดีค่ะเพื่อนที่น่ารักทุกคน วันนี้ระดาก็พาเพื่อนๆมาดูหิมะอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าลิมหมี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวระดาจะโชว์ให้เพื่อนๆดูทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
Λάντα. Άντε, πες και κάνα ταϊλανδέζικο.
Λάντα, πότε θα φτιάξεις ταϊλανδέζικο;
ว่าแต่เสรีนะเปล่า
<laughs>
มีมูปักเกีย
Ναι.
Πού ρε;
Εκεί, να.
Α, ναι, εκεί μέσα, εκεί.
Α, με τη Λάντα έχει φιλίες υπάρχει αυτή. Να,
Πρόσεχε.
πρόσεξε, γιατί γλιστράει.
Γλιστράει, Λάντα. Έλα εδώ.
Ναι, και εσένα. Ναι.
Μπράβο ρε Μάικη, ευχαριστώ.
แคสโซเอ็กเซเพียวพลี
Ε,
เพียวพลี
πιο πολύ.
Εκεί πέρα που πήγαμε.
เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้หิมะมันยังไม่เยอะนะคะ เพื่อนอีกสัก อาทิตย์หนึ่งรับรองว่าเยอะ กว่านี้ เวลาเดินเราก็ต้องระวังนะคะเพื่อนๆมันจะลื่นมากเลย ถ้ารองเท้าไม่ดีนี้ลื่นล้มเลยนะคะ จะเป็กสิ สบายกี่ เอดอก กาโต กาโต ซิกาซิกา ซิกาซิกา
Από εδώ.
นี่เป็นข้างล่างนะคะเพื่อนๆฮะโปเซ็กเซ่วาโซ
Περίμενε. Τώρα προχωρείς. Εδώ.
โอคุเซีย เอดอวาโซมาเอดอเอดอบอล นี่เป็นแหล่งน้ำนะคะ แหล่งน้ำจืดของกรีกนะคะ ที่มีอยู่ใกล้เมืองที่สุดนะคะ ส่วนมากผู้คนเขาจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่ามันใกล้เมือง เดินทางมาไม่นาน แค่20 นาทีก็ถึง เสียดายที่ไม่มีหิมะตกเยอะนะคะเพื่อนเพื่อนจะได้ดูเยอะกว่านี้ ถ้าหิมะมีเยอะกว่านี้แล้วเราจะพาเพื่อนๆมาดูอีกครั้งนะคะ วันนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เอดอเอดอแนวเอดอ เอดอ วันนี้รัดดามากับสามีแล้วก็พี่สาวของสามีนะคะ อันนี้ เอ๊ะ ไอ้เจ้าไอ้กามิมูนะมีลายลีก่อ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขับรถชมหิมะรอบๆนะคะเพื่อนๆ เขาทำำ snow หิมะไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ต้าล่ะต้าล่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ระดาก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เสียดายที่วันนี้พาเพื่อนไปดูหิมะมีไม่เยอะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าระดาจะพาไปใหม่ อาจจะมีหิมะเยอะกว่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ระดาก็ ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ระดาด้วยนะคะ ที่ช่อง MISS LADDAWAL ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ